น้องขอถามเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในลาวที่อ้ายประทับใจที่เคยไปมาอ้ายมักอยู่ไส แล้วมันยากไหมกับการที่พี่ต้องไป research เพราะว่าเรื่องข้อมูลอะไรมันเป็นอะไรที่sensitive บางทีเราบอกผิดไปนิดนึงก็อ่ะเกิดดราม่าแหละ
มีประเด็นอยู่ตรงที่ถ้าไม่ว่าวราวแล้วเนี่ยก็จะมีประเด็นดราม่า
แน่นอนมันจะมีปัญหาตรงไทยกับลาวเนี่ยแหละค่ะเขาจะบอกว่าเราลืมบ้านเกิด
เพราะว่ามอนนี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับหลานคุณปุ้ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มอนนี่เป็นเรื่องเขาก็โทรมาหาพี่เขาบอกว่าเนี่ยหลานรู้จักกับมอนนี่รู้จักมอนนี่ไหมเราก็มอนนี่ไหนอยู่มหาลัยกรุงเทพพี่ก็ อ๋อ
อ๋อ
พี่ติดตามเขาอยู่
อื
ก็เลยได้คุณปุ้ยนั่นแหละ
ม
อ๋อ
พามา
ก็เพื่อนหนูก็ฝากหนูกับพี่ปุ้ยเหมือนกัน
ใช่ไหมหลาน
ใช่
อันนี้ก็อยากพามาแนะนำเพราะจะอาศัยน้องเขาทำคลิปให้พาไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์
<laughs>
<laughs> ก็เลยมาแนะนำกันไปแนะนำกันมา
วันนี้มี 2อินฟลูเอนเซอร์นะมาเป็นแนะนำนะ
ใช่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปหญิงปุ๋ยไงว่าเฮ้ยประเทศเปิดแล้วเนี่ยมีทั้งสองอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมมันบังเอิญโลกมันกลมประเทศลาวเนี่ยคนเข้ามาเยอะมากน่ามาทำธุรกิจก็จะเชิญชวนนักธุรกิจมาเพื่อจะบอกว่ามาลงทุนทำรายได้นะคะเพราะตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์เขามากันเพียบเลยแสดงว่าประเทศลาวต้องมีดีค่ะ ติดตามเพจหญิงปุ๋ยไว้นะคะน้องก็ถ่ายอยู่
นะ <laughs> ได้2งานนะ
ได้สองงานเลย
สามงานหมดเลย
สามเลย แล้วพี่กลับไทยช่วงไหนคะ
ถ้าครั้งนี้กลับวันที่26วันเสาร์6จะไปหลวงพระบางไปงานบุญแห่เรือ
อยากไป
คลิปแรกที่พี่จำได้ไหมคะคลิปแรกที่พี่ดู Money Life Channel <laughs> เป็นคลิปไหน
Money Life Channel เหรอ ก็อันนั้นแหละพาทัวร์มหาลัยกรุงเทพ
อ๋อพาทัวร์มหาลัยกรุงเทพในคลิปแรกๆเลย
แล้วก็อันที่สองมีเหมือนประมาณว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่มาด้วย มาเยี่ยมที่ไทยด้วย
ได้เหรอ
โอ้ผิดช่องเว้ย
พี่ชอบ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวด่าเดี๋ยวด่าเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
ไม่ดีมีจริงๆคุณพ่อหรือคุณแม่
คุณน้องแล้วฝากหยิบหมอนมาให้เราใบ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรออ่ะผิดช่อง
แต่ว่า จะมีนะ
ขาหน่อย
อ๋อได้ได้
แบบว่า
แต่ว่าจะมีหนูพาพ่อแม่ไปเที่ยวที่ลาว
มั้งสักอย่างหนึ่ง
พาพ่อแม่มาเที่ยวลาว
ให้เที่ยวมกรุงเทพ
พ่อแม่เธอเป็น
เป็นไม่
เที่ยวมกรุงเทพ
ไม่เที่ยวลาว
อ้าวแล้วพ่อแม่เธอก็คนลาวพาพ่อแม่มาเที่ยวลาว
ลาว ใช่หมายถึงแบบเที่ยวแถวบ้านเราแบบอย่าง
อ๋อเป็นแบบคลิปพาพ่อแม่เที่ยวให้เวลากับครอบครัว
ใช่ค่ะ
โอ้ยยังรู้เลยคลิปทะลุล้านเนี่ย ก็แนะนำมหาลัยแห่งชาติ
อ่าถูกข้อมูลถูกต้อง
ผมสั้น
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหม
ใช่ค่ะพาทัวร์มอชอ
อุ๊ยต้องพาพี่พาคลิปทะลุล้านบ้างนะ
โอ้ยไปไทยดิ
ไปไทยเนี่ยถ่ายที่ลาวยังได้
โอ้โปรโมทหลาน
อืม ตามติดชีวิต
ไม่โปรโมทหลานได้ปะ
<laughs> นักธุรกิจที่ลาวคนดูเขาอยากรู้มุมมองว่าเออจะมาทำธุรกิจที่ลาวต้องเริ่มจากอะไรคนอยากมาอยู่ลาวเยอะมากเขา DM มาหาหนูอยากมาเรียนที่นี่เขาชอบแบบผู้คนน่ารัก
มา
แบบบางคนเขาก็แบบชอบวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใช่เรียบ
มันดูเรียบง่าย
เขาถามหน่อย
ง่ายดี
อยู่ในคลิป Money Life เนี่ย ว่าวลาวเนี่ย
ว่าวลาว
บางครั้ง
อ๋อว่าวลาวไหมใช่ไหมคะถ้าเป็นไปเที่ยวหนูว่าวลาวหมดเลยคือคลิปที่จะพูดไทยส่วนมากจะเป็นแบบคลิป
อ่า
ขายของให้กับลูกค้าใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องสื่อด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันแบบ
อือหือ
Impact ให้มันถึงกับ target ที่เขาต้องการเพราะว่าเขามั่นใจให้เรา represent งานของเขาแล้วเราก็ต้องทำออกมาให้ดีด้วย
อ่า
แล้วแต่งานบางทีเขาบอกว่าพูดลาวได้เลยแล้วก็จะเว้าลาว
โอเค
ใช่
มีประเด็นอยู่ตรงที่ถ้าไม่ว่าวลาวแล้วเนี่ยก็จะมีประเด็นดราม่า
แน่นอนอันนี้เรารู้อยู่แล้วคือเราจะพูดอังกฤษหรือภาษาอะไรก็แล้วแต่จะไม่เป็นไรแต่มันจะมีปัญหาตรงไทยกับลาวเนี่ยแหละค่ะเขาจะบอกว่าเราลืมบ้านเกิดอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแต่ช่วงแรกหนูก็
เออ อ่า อ่าอะไรอย่างนี้ อ่า
คิดมากเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้บางคำพูดมันก็ทำให้เราเสียใจมาก
อ่าฮะ แต่พี่กับไม่พี่กับเป็นสิ่งที่ดีนะ คนดูหรือ FC อ่ะส่วนใหญ่เป็นคนไทย
ใช่ค่ะ
แล้วคนไทยจะเข้าใจ
ใช่ค่ะเห็นด้วย
เอาจริงๆพี่ตอนแรกพี่ไม่เข้าใจเลยภาษาลาวแต่ถ้าเกิดว่าพูดภาษาลาวตลอดเวลาเนี่ยพี่จะไม่เข้าใจ แต่เผอิญว่าเป็นสาวลาวที่ว่าวลาวด้วยว่าวไทยด้วยเลยทำให้พี่อ่ะ เข้าใจในช่วงแรก
อื
มันก็เลยทำให้จริงๆแล้วจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่กลับกลายเป็นว่า
ม
คุณกำลังทำให้ทั้งคนไทยทั้งคนลาวหมู่มากเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าพูดภาษาลาวอย่างเดียวแล้วเนี่ยฟังยาก
ใช่
บางครั้งพี่ ข้อมูลอะไรบางอย่างซึ่งแบบสำคัญอยากจะใส่ซับไตเติลด้วยซ้ำไป
อืม
แต่สับใส่ทุกคลิป ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหวใช่ค่ะแต่ว่าส่วนมากsubscriber เขาก็จะให้กำลังใจแล้วเขาก็ชอบด้วยที่เราพูดไทยคือหนูไปอยู่ไทยช่วงแรกหนูพูดไทยไม่ชัดเลยพูดชอช้างไม่ได้ <laughs> เขาจะ
อ่าโดย
เพราะฉะนั้น
ฉัน
มันจะดีมากถ้าเราได้ฝึกศักยภาพตัวเองกับคลิปที่เราถ่ายมาแล้วคนดูเขาก็เห็นวิวัฒนาการของเราดีขึ้นเขาก็จะคอมเมนต์อุ้ยคลิปนี้ดีขึ้นนะพูดไทยอย่างเงี้ยมันก็เป็นการพัฒนาตัวเองด้วยหนูก็เลยว่ามันก็ดีนะ
อ่า
ในมุมมองของหนูใช่
อ่า สลับกันนะเพื่อจริงตอนนี้พี่อยากว่าวลาวมากเลย
ว่าลาวได้วันนี้ <laughs> เราต้องให้พี่น้องต้องให้ไอ้น้อง
อื
<laughs> เว้าลาวได้เลย
ม อืมโดย
<laughs> โดยส่วนไอ้น้อง น้องขอถามเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในลาวที่อ้ายประทับใจที่เคยไปมาอ้ายมักอยู่ไส
โอ้แต่ละบอนเนี่ยประทับใจต่างกันเลยนะคือมีดีแต่ละแขวง ภาคใต้ก็ครบรสมากๆมีทั้ง adventure ทั้งความสะดวกสบายมีทั้งภูเขาถ้ำ หลวงพระบางก็จะมีวัฒนธรรมก็จะมีอีกประเพณีหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วแต่ละที่อ่ะ ค่อนข้างที่จะพี่ว่าก็ดีหมดอ่ะ
อืม
กำลังจะไปหลวงน้ำทา
หลวงน้ำทาอ๋อ
ซึ่งบอกเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าที่นั่นมีชนเผ่ามีวิธีการมีผ้าทอมี หมู่บ้านอะไรเงี้ยก็อยากจะไปดู
ชนเผ่าอยู่ลาวหลายแรงแบบ มันหลายอีหลีแบบ50 60กว่าพู้นแล้วก็มีอยู่ทางใต้ถ้าอ้ายมีโอกาสอยากแนะนำไปเบิ่งแบบทางแบบว่าตาโอยอ้ายรู้บ่ตาโอย
อ๋อบ่ฮู้เลย
ตะโอยเป็นอีกเมืองหนึ่งของแขวงสาละวัน
อ่า
ซึ่งจะมีแบบชนเผ่าตะโอยชื่อว่าตะโอยเขาเจ้าก็สิมีวิถีชีวิตของเขาความเชื่อของเขา
ตะโอ อ่า
เราได้ไปเห็นเราก็สิเห็นแบบอีกมุมหนึ่งของการใช้ชีวิต
อ่า
แบบบ่ต่างเลยนะ แต่ว่าอาจจะไปยากแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าอยู่ในหลืบ
โอ้ดีหลาย อ่า อ่าฮะ
อ้ายเคยไปแขวงสาละวันแล้วบ่
เนาะ คือไปเพียงแค่ผ่านไปสะหวันนะเขตไปสะหวันนะเขตเพื่อที่จะไปคำม่วน
เป็นทางผ่าน อ๋อ
แล้วก็แวะสาละวัน วันหนึ่ง
ปิ้งไก่นาปง
แมน
กินแล้วอ๋อ
กินแล้วไก่นาปงเหล้าขาวเมืองคง
แม่น
รำวงสาละวัน
แม่นโอ้ไปมาฮอดแล้วอีหลี และอ๋อและอ้ายเริ่มต้นของการแบบมาเที่ยวลาวเริ่มอยู่ไสเลยแบบ แขวงแรกที่อ้ายมา
แขวงแรกเลยทุกคนคนไทยจะต้องมาก็คือนครหลวงเวียงจันทน์
อ๋อนครหลวงเวียงจันทน์
กลับบ้านไปแล้วกลับมาใหม่แล้วถึงจะได้เดินทางแขวงอื่น
อ๋อ อ้ายคิดว่าเที่ยวอยู่ลาวมันยุ่งยากบ่แบบเว้าภาษาไทยหรือว่าเว้าละต้องเว้าลาว
ครั้งแรกครั้งแรกเลยครั้งทำอิฐเลยก็มีความรู้สึกว่า ต้องหาข้อมูลเราไม่มีข้อมูล
อ๋ออ้าย
เออแต่ว่าพอมาถึงจริงๆแล้วเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลย
อ๋อ
ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิดอะ จริงๆแล้วไทยกับลาวเราเหมือนกันเลย มีโรงแรม5ดาวมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ภาพในสิ่งที่คนไทยที่ยังไม่เคยมากลับกลายเป็นว่าแบบ
อ่า
อันตรายบอ
อ่า
มีไฟฟ้าบอ <laughs> คิดไปได้เนาะ
แม่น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 เออ
ไฟฟ้าบ่อเลยเหรอ
<laughs> เพราะว่า YouTube ส่วนใหญ่ทั่วไปอ่ะชอบทำเรื่อง อาบน้ำริมคลองไม่มีไฟฟ้ากันดาร
เออ ธุระ
ชอบทำจังเลย
เขาจะถ่ายทอดความแบบทุรกันดารในอีกมุมมองหนึ่ง
เพื่อเพราะว่าลาวถือว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียเลยนะ
เออ
<laughs> เขาไม่รู้
เออแล้ว
อืม
<laughs> เขาจะมองว่าแบบ slow life อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดินทางยากหรือเปล่า
ก็ตอนนั้นนะช่วงแรกๆเนี่ย เราจะเห็นคนที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอะ
อืม
ทะเลาะกัน
อ่า
เป็นเกรียนคีย์บอร์ดที่ทะเลาะกันไปมา
อ่า
เออเราก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วการทะเลาะกันก็เพราะว่ายังไม่เห็นอีกที่ที่หนึ่งไม่มีข้อมูลก็เลยว่ากันไปมา
อ่า
คนลาวเองก็ยังบอกเคยไปที่เมืองไทย
อ่าอ่า
คนไทยเองก็บอกเคยมาที่ลาว
อ่า
เราก็ทะเลาะกัน เราก็เลยทำให้รู้สึกว่าให้เห็นเลยแล้วกัน
อ่า
จากการท่องเที่ยวก็เลยกลายเป็นว่าให้เห็นว่าศิลปะวัฒนธรรมประเพณีจริงๆเราเหมือนกัน
อ่า
ทำไปเรื่อยจนกระทั่งโอ้ยกำลังสนุกเลยนะอยากจะไปหลายๆแขวงมากเลยแล้วโควิดมาแล้วก็ปิด
มา อื
อยากจะไปสะหวันนะเขตตอนนั้นอยากจะไปโอ้โห
ม
plan ไว้ว่าจะไปทุกที่พอปิดขึ้นมาปั๊บณตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วไงอะ แต่ว่าช่วงนั้นกลับกลายเป็นว่าแฟนเพจเนี่ยเริ่มตกใจ จะกลับบ้านกันยังไง แล้ววัคซีนจะได้กันยังไงเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คือแต่ละคนเดือดร้อนอ่ะ
อืม
พี่ก็เลยหาข้อมูลแล้วก็ บอกทางฝั่งไทยเนาะเพราะว่าพี่อยู่ฝั่งไทยพี่หาข้อมูลฝั่งไทยบอกไปแต่ว่าพี่มีเพื่อนๆที่อยู่ทางฝั่งลาว พี่ก็ถามทางฝั่งลาวว่าตอนนั้นเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงก็เลยเป็นการแบ่งปันกัน
อ๋อแลกข้อมูล อ่า
ทางฝั่งคนลาวที่อยู่ในไทยก็เห็นข้อมูลทางฝั่งลาว
อ่า
ทางฝั่งคนไทยที่อยู่ในลาวก็เห็นข้อมูลที่พี่บอกไป
อื
ก็เลยทำให้ระหว่างทางที่ถูกปิดกั้นนั้นน่ะ
ม
ยังรู้ว่าอีกฝั่งนึงอ่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงยังอยู่ดีกันอยู่
อ่าแล้วมันยากไหมกับการที่พี่ต้องไป research เพราะว่าเรื่องข้อมูลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ sensitive บางทีเราบอกผิดไปนิดนึงก็อ่ะเกิดดราม่าแหละ
อือฮึ แรกๆก็ยากเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงเรื่องโควิดเรื่อง วัคซีนพวกอะไรพวกเนี้ย พี่จะ research จากของไทยด้วย
อืม
แล้วก็ของอเมริกาด้วย โดยการที่ได้ข่าวจาก TNN ได้จากช่องข่าวที่น่าเชื่อถือ
อืม
อ่าฮะแล้วก็รวมผสมกับสิ่งที่ ช่องข่าวจากสปปลาวเองด้วยพี่ก็ฟังทุกเช้าเลยนะ
อ๋อ
จนกระทั่งพี่ฟังเพลงชาติลาวได้ทุกเช้า
<laughs>
เพื่อให้รู้ว่าทางฝั่งนู้นกับฝั่งลาวว่าเป็นยังไงแล้วมาผสมกัน
อ๋อเราต้องฟังทั้งสองด้านอ่า
ทั้งสองด้าน ถ้าเกิดของเราบอกไปอย่างเดียว คือกฎหมายของสองประเทศสามประเทศไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เราบอกกฎหมายของฝั่งเราแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่กฎหมายเล่มเดียวกัน
อื
เราต้องจับมาผสมกันแล้วว่าอะไรที่เหมือนกัน
ม อืม
แล้วต้องพูดให้มีความรู้สึกง่ายๆ
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยเนี่ยก็มา พบกับ2อินฟลูเอนเซอร์ในลาวนะคะ ซึ่งคนแรกคนไทย คุณน้องนะคะ จากเพจ THAI LAO together รู้จักกันดีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้นะคะ น้องมอนนี่นะคะ จาก Money Channel นะคะ ซึ่งเป็นนักศึกษาลาวเนี่ยไปอยู่ในไทยเรียนม.กรุงเทพนะคะ แล้วก็ช่องเนี่ยโด่งดังมากเลย ทีนี้2คนนี้รู้จักได้ยังไงก็มีปุ๋ยเป็นสื่อกลาง ก็คือปุ๋ยรู้จักคุณน้องก่อน รู้จักคุณน้องเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องวันนี้ก็มาเที่ยวมาพักที่บ้านปุ๋ยก็คือเป็นเพื่อนของหลานสาวนะคะ ก็เลยแบบว่า2คนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาแอบเป็น FC กันอยู่แล้ว เราก็เลยพาให้มารู้จักกันนะคะใช่โลกกลมมากเลย
โลกกลมมากนะ
แล้วก็ปุ๋ยก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะที่แบบว่า อินฟลูเอนเซอร์เขามาเที่ยวลาวเนี่ยซึ่งไม่ใช่แค่2คนนะคะ ยังมีอินฟลูเอนเซอร์อีกมากมายเลยที่เข้ามาเที่ยวในลาว เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยก็อยากเศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้ว แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยเข้ามาเที่ยวในลาวนะคะ แล้วก็ใครมีผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรที่เขาแบบอยากเอาเข้ามาดูตลาดลาวเนี่ยตอนนี้ก็ประเทศลาวเปิดกว้างแล้วก็บอกว่าเขาชอบสินค้าไทยมากๆด้วยค่ะนะคะ แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งคือด้วยความที่เรามีแบบอินฟลูเอนเซอร์2คนนะคะ อีกหน่อยปุ๋ยอาจจะทำช่อง YouTube แล้วก็ทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์อาจจะแบบมีท่องเที่ยวบ้างมีอะไรบ้างติดตามเลยนะคะ
มีพี่เลี้ยงสองคนนะ
มีพี่เลี้ยง2คนถ้าไม่ดังให้มันรู้ไปถ้าไม่ดังโทษพี่เลี้ยงนะคะไม่ใช่โทษปุ๋ย ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ